ครับ นี่ครับดู ดูบรรยากาศข้างในโอ้โห ไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองดูในซอยที่แบบ แคบๆแบบนี้นะครับ นี่กด กดวื้อเป็นดวงเล็กเป็น สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> พบกับผมนะครับเก่งบันเทิงแท้ นะครับก็หลังจากห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับก็พอดี ก่อนจะไปบ้านร้างนะครับผมก็ไปหาซื้อไฟฉายมาก็คือได้เป็นไฟฉายตัวนี้ มานะครับจาก ดี ไอ วาย นะครับก็ก่อนจะไปบ้านร้างนะครับตอนกลางคืนก็ต้องหา อุปกรณ์แบบนี้มาก่อนนะครับพอดีตัวนี้นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับก็สองร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้มันจะเป็นมันสามารถยืดได้แบบนี้นะครับแล้วก็ นี่ถ้ายืดออกไปแบบนี้ครับ ลำแสงมันก็จะแบบ ลำแสงมันจะพุ่งนะครับจะพุ่งเน้นเน้นไปแบบเป็นดวงชัดๆเลยนะครับแต่ถ้า ดึงดึงกลับเข้ามาอย่างนี้มันก็จะเป็นดวงวงใหญ่ๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะ ลองพาไปรีวิวดูนะครับตอนสถานที่มืดๆจริงๆโอเคเดี๋ยวตามผมไปครับ อ่าตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ ที่โล่งมืดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบไฟฉายกันดูนะครับ ปึ๊บนี่ อันนี้คือการ ดึงเข้ามาแบบสุดนะครับ ดึงเข้ามาหาตัวเองนะครับนี่ก็จะเป็นวงอย่างนี้เลยนะครับนี่ถ้ากดเข้าไปมันก็จะออกซูมแบบนี้นะครับ ถ้ากดแบบ ไปข้างหน้าแบบสุดเลยนี่ก็จะเป็นดวงเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้ลองแบบเดินไปถ่ายไปนะครับ ปึ๊บโอ้โห นี่คือดวงใหญ่สุดดวงเล็กนะครับ เดินไปถ่ายไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุด ตรงนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อดูครับไฟฉายแบบนี้มันจะมีหลายแบบนะครับมันจะมีแบบที่แบบเนี่ยแบบทำแบบนี้ได้เหมือนผมเนี่ยมันยืดถ่ายเป็นดวงชัดๆอย่างนี้นะครับกับ นี่ดึงเข้ามาแล้วก็เป็นดวงใหญ่แบบนี้ ได้นะครับ โอ้ยลมพัดแรงๆมันนี่วิวกันนะ สียิวกันนะครับ อ่าดูครับอืม เนี่ย ดูยอดมะพร้าวครับดูยอดมะพร้าว ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่ ที่ร้างนะครับ นี่ครับดู ดูบรรยากาศข้างในโอ้โห ไม่ธรรมดา ดูข้างบนนะครับ ดูข้างบนนะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็ลมครับ กำลังเลย กำลังได้เลยลมนะครับ ครับตอนนี้เป็นบ้านร้างก็คือฝ้าอะไรข้างบนนี้พังหมดนะครับตอนนี้ ไปดูข้างในใกล้ๆนะครับ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห นี่ครับเห็นปะ มันจะซูมเลยไหมมันจะบึบขยายเล็ก ใหญ่ได้นี่อันนี้ดวงเล็กครับปึ๊บเข้ากระจกไปเลย โอ้โห เหมาะครับเหมาะกับ สายกลางคืนนะครับโอ้โห ได้เลยบรรยากาศ ได้ฮะ โอ้โห โอเค ประมาณนี้นะครับ ลองก่อน อุ๊ย โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาละครับก็สำหรับการรีวิวไฟฉายนะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้งานจริงอีกทีตอนที่ไป บ้านร้างนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับไว้ รอติดตามรับชมนะครับสำหรับบ้านร้าง ตอนกลางคืนนะครับโอเคสวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับก็จะมารีวิวไฟฉายนะครับ นี่ไฟฉายที่เป็นเอออยากเข้ากล้องเออเอา